โอ้ยแต่มันเจอนี่นะ
ครับมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดของเรายังมีด้วยการบริการปกติแล้วเราจะใช้รถสนามแห่งนี้ในการออกบริการพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะในส่วนของบ้านเราก็จะเป็นอุทกภัยนะครับและวันนี้
การอาหารพันดีนะครับที่ผู้หมวดออฟนะครับกำลังเดินแจก
มันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ครับครับครับเขียนอยู่ตรงนี้ครับ ชนิด
ที่วิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะครับก็กำลังเดินแจก ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีๆ
ประมาณสี่ถุงแล้วครับ
จะไม่ยอมให้ชาติ
คนดีไม่มี วันตาย
นกพระภูมิบานบุญญาดีเร
เจอกันแถวนั้นแหละ
ต้องแดนด้วยใจกาย แม่ผู้สู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง
ตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ
พอดีผมมันเกิดพอดีเลยเนี่ย
พร้อมกันหรือยังโยม
คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ด้วยความรักรวมผู้คน
มา ความรักของเรา เกิดขึ้น จากดวงใจ ของดวงที่ซื่อตรง
รึกสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าสุริยคงผริตเดช กุลเชษฐ์มหันต์ชยนันท
ฟันฝ่าทำความดี
จนมาถึงในราชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เจ็ด มีพระราชประสงค์ที่จะให้คนไทยได้เข้าใจประชาธิปไตยโดยแท้ พระองค์ได้พระกรุณา สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรก
พื้นผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี
คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน
ษาได้ได้เห็นว่าที่เราเรานำมา จัดกิจกรรมอย่างนี้ก็เพื่อ ให้พวกเราได้ได้ ตระหนักและสำนึก
ยึดมั่นในเรื่องของความเป็นชาติไทย เรามีศาสนา จะใครจะนับถือศาสนาใด
ทาง เราได้มานำเสนออย่างนี้
ร่วมรวมถึงชุมชน จะได้นำน้อมนำ และไป